ที่เราจะมาดูวันนี้ค่ะ มาดูโขน เรื่องรามเกียรติ์สัจจะพาลี ที่วัดไชยวัฒนาราม
เชิญนะครับถ้า 60 ปีแล้วไม่เสียบัตรนะครับผมเข้าได้เลย น้องทิวน้องทิวมาด้านนี้ลูก
มีบัตรแล้วก็มีสูจิบัตร เข้ามา ชมโขนที่วัดชัย บรรยากาศ ภายในวัดก็มีคนใส่ชุดไทยเยอะแยะเลย สวยงาม
ขับร้องแล้วก็บรรเลงเพลงเพราะๆให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ วันนี้ผม ธีรวัฒน์ศรีสุรางค์นะครับ จะมาเริ่มขับร้องเป็นคนแรกนะครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นเพลงที่ทุกท่านจดจำแล้วก็ชื่นชอบนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ
ชาติทหาร วิญญาณแห่งนักรบไทย ศึกนี้หรือศึกไหน
จันทร์กระจ่าง ฟ้า นภา ประดับ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้าน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าก็ไม่ หวั่น ดวงดาวก็ เศร้าโศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตา
ผมเข้าใจเป็นอย่างดีว่าทุกท่านคงอยากรับชมโขนตอนสัจจะพาลีกันแล้ว ช่วงที่เราเปิดโบราณสถานยามราตรีครับ ในวันเสาร์อาทิตย์ มีเงินหมุนเวียนจากการเช่าชุด วันละ6 ถึง 7 แสนบาท วันนี้ทุกท่านจะได้รับชมผ่านเทคนิคแสงสีเสียงตระการตา
นี้ มีผู้คนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากมากกว่า 7,000 คนที่ต้องการดูโขนในวันนี้ค่ะ ตบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ แสดงชุดสัจจะพาลีณบัดนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คืบคลานตรง เขาน้อมรับเทพศาตรา แล้วพระอิศวรบรมเทพพา ธิราช ในพระอบนี้ มี อนงนาถอัปสรสมร ยื่นมาลัย ยั่วพมร จะเสื่อมสิ้นกลิ่นเกสรก่อนประสงค์ เสียดายรักอันยืนยงดำรงนาน เคยยื่น โชมดารา ให้แก่น้อง ชิงอรไทยไว้ร่วมห้องเพราะใจคด ขอให้ข้าผู้ทรยศต่อน้องชาย จงมวยมอนด้วยสอนพระนารายณ์อวตาร จนมาถึงขีดขิน เขา ประทับใน ที่ไสยา พาลี ยังประวัติ ประวิงวัง เงือดงด แต่ตรึกตรองจองจดลังเลใจ กำหนดหนึ่ง นั้นว่าไม่ ให้ทำชั่ว กำหนดหนึ่ง นั้นคอยอยู่ และยุยง
รบรอ